ได้แค่แอบรักเธอ กลัวเธอไม่
เลท นาที37 วิ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสวยใส่เกือกรายการที่จะเผือกทุกเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเราค่ะ
สนับสนุนความเผือกโดยเผือกอบกรอบตาทาโร่จังทั้งรสดั้งเดิมและรสใหม่เผือกผัดชาอยู่กับเรานี่และก็ตัวเองเราดีเจมะตูมนะฮะกลับมาที่เดิม
และผมฮะดีเจก็จีฮะ
เอาแมนแต่บอลฮะ
<laughs> วันนี้ค่ะมีน้องใหม่ค่ะทะแดน
สวัสดีครับผมดีเจสัตยาครับผม
เป็นยังไงดีเจสัตยานะคะวันนี้จะมาแทน
คืออย่างนี้นะครับพี่มายาวี
ไอ้สัตยาเนี่ยนะแกเอามาแทนมดฮะแกก็รู้สปอนเซอร์เช้าอ่ะมันเยอะเรื่องหลายสิ่งอ่ะ
พี่มายาวี
แล้วถ้าเกิดเขาฟังแล้วเขาไม่ชอบแล้วเขาถอนสปอนเซอร์ไปแล้วใครจะจัดการให้เกม
พี่มายาวีฟังก่อนนะครับคือว่ามดมันลาป่วยกระทันหันทางออฟฟิศก็เหลือสัตยาอยู่คนเดียว และอีกอย่างหนึ่งมันก็ตรงตามคอนเซปต์ที่เราขายลูกค้าไป แล้วตอนนี้ผมถึงออฟฟิศแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปดูเองนะครับ
มึงดูเลยมึงดูเลย
ครับ
มาที่ข่าวถัดมาเลยดีกว่าค่ะเมาส์ข่าวไหนต่อดีคะซิส
ข่าวไหนก็ได้ค่ะเอาที่มันแซ่บๆมันๆเพราะว่าตอนนี้เครื่องกำลังร้อน
โอ้เดี๋ยวก่อนนะหรือว่าจะเป็นข่าวต่อไปนี้ฮะ
อันนี้ได้หมดแหละ
โอ้ยข่าวนี้ได้ไหมคะซิสแซ่บระดับพริกล้านเม็ดเลยนะคะ
ไหนอะลูก
เนี่ย
นี่อีบ้าอารมณ์ไหนเนี่ยอยู่ๆมาแต่งหน้าทาปากตรงนี้หล่อนฮะเป็นกระเทยผีขนุนเหรอ
เอาก็หนูเห็นพวกพี่สวยๆกันไงคะหนูก็อยากสวยบ้างสวยไหม
จือปากจือแบบเดี๋ยวตีปากแตกเลยพอก่อนอย่าเพิ่งเล่นหาข่าวก่อนไหนข่าวแซ่บของแก
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะที่ดูไลฟ์สดกันอยู่นะคะมาดูกันค่ะดีเจสัตยาค่ะกำลังจะเปิดตัวค่ะ grand opening ค่ะ
แกนโอแกนโอสาวแตกอย่างนี้หรออุ้ยอูดูอูดูอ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 ูแอปนี่
นี่ก็จะเปิดตัวจริงๆเหรอ
พี่ว่าดีไหม
ดีเอาอย่างนี้ keep character นี้ไปเลยนะฮะท่านผู้ฟังฮะดูด้วยฮะตอนนี้นะฮะดีเจสัตยาของเราจากที่หนุ่มๆมาดแมนกลายเป็นสาวสะพรั่งแล้วสัตยาโตเป็นสาวอัลบั้มใหม่ล่าสุด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจับตามองเขาไว้นะคะทั้งรายการนี้เราจะให้เขาเป็นสาวแบบนี้ไปถ้าเกิดนางหลุดโป๊ะกลับมาเป็นผู้ชายเมื่อไหร่บอกดีเจมะตูมกับดีเจก๊อตจิค่ะเราจะลงทัณฑ์นางเองแต่ถ้าเกิดนางสามารถ keep character เป็นสาวสะพรั่งได้เนี่ยเราจะมอบมงเก้งให้กับนางไปเลย
โอเคค่ะซิสเตรียมมงกุฎสายสะพายและช่อดอกไม้ไว้ได้เลยค่ะ
เออ
คุณผู้ชมนางเอาจริงอ่ะเอาจริงอ่ะ
ไหนเออดีอ่ะ เออ นี่แอ๊บเนียนอย่างนี้ ไม่มีใครสงสัยบ้างเลยเหรอเนี่ย
ก็มีนะคะพี่
เหรอเล่าสิมันยังไงมันยังไงคุณผู้ฟังคะวันนี้ค่ะเราจะมาเปิดให้หมดเปลือกค่ะดีเจสัตยาค่ะดีเจยามดึกของเราค่ะแฉชีวิตค่ะเล่าสิยังไง
ก็มีตอนเด็กๆนะคะแบบชอบเพื่อนคนหนึ่ง สมัยน้องเรียนมหาลัยนะเจ้ไปเที่ยวกับเพื่อนมหาลัยกัน ก็แบบ
ยินดีค่ะ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ได้ค่ะแล้วเจอกันนะคะค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ลูกค้าคือชอบมาก เกม นี่ต้องถือว่าเป็นผลงานของเกมเลยนะโอ้ยตายแล้ว เกมรู้ไหม เกมเป็นคนเดียวที่ไม่เคยทำให้พี่ผิดหวัง พี่ไม่ติดว่าพี่กลัวเข็มนะพี่จะสักชื่อเกมไว้ที่บ่าพี่สองข้างเลยนะเกมเอ้ย คนดีของพี่
แต่ผมว่าคนที่ควรจะรับคำชมเนี่ย น่าจะเป็น สัตยานะครับ
เนี่ย พันทิพย์ สรรเสริญสัตยาดูนะ พี่สัตว์จัดรายการสนุกมากค่ะ พี่สัตว์น่ารักคึกคักเวลาลงเล่นมึงดูเป็นแบบกองเชียร์
ใครโทรมาวะเนี่ย ฮัลโหลครับ ครับสัตยาพูดครับ ใช่ครับทำไมครับ อ๋อรถชนนะครับ รถใครครับ รถผมอะรถผมอะครับ โอเคพี่ มีรอยเลย โอ้ยเบาๆพี่ เดี๋ยวผมตายไม่มีใครเอาเงินไปใช้เฮียนะครับ ปากดีนะมึงอ่ะ เออแล้วครับเฮีย เฮ้ยอุ้ย ฮัลโหลครับเฮีย ครับเฮียใจเย็นนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเงินเดือนออกผมจ่ายดอกให้ก่อนเลยครับเฮีย เฮียนะ ครับ เฮีย
โอ้ยครับเฮีย ปล่อยมัน คราวนี้เฮียเขาใจดีให้โอกาสมึงถึงสิ้นเดือน ถ้าเกิดยังไม่ได้แล้วก็มึงดับแน่ไอ้ดีเจกระจอก
ครับแม่
ทำอะไรอยู่ล่ะ อะไร ป่านนี้ไม่ออกไปทำงานอีก นี่มัน3 โมง 4 โมง งานอะไรสมัยนี้ทำไมมันเริ่มเย็นอย่างนี้ล่ะ
แล้วตกลงนี่คือแม่โทรมาบ่นแค่นี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือว่าสิ้นเดือนนี้เนี่ยแกช่วยส่งเงินมาด้วยนะเพราะว่า เงินค่าผ่อนงวดบ้านเนี่ยมันมาถึงแล้ว
ต้องสิ้นเดือนเลยเหรอแม่ ผัดไปก่อนได้ป่ะ
ไม่ได้เว้ย นี่ถ้าเดือนนี้ไม่ได้นะเข้ามายึดบ้านเอาแน่ๆนะ
หมวดเสียงแมนมาแล้ว ตกลงนี่แม่จะเป็นพ่อหรือเป็นแม่กันแน่เนี่ย
ฉันก็เป็นทั้งแม่ทั้งพ่อแกนั่นแหละ ฉันเอาแกมาเลี้ยงเนี่ยตัวกับเปียกแกก็หาเรื่องให้ฉันไม่เว้นแต่ละวัน ถ้าอยู่ใกล้ๆตอนนี้นี่จะฟาดกระบาลแกแยกแน่
ครับแม่ เดี๋ยวผมรีบจัดการให้นะ
สถานการณ์ช่วงที่เราจัดรายการเนี่ยมันไม่ค่อยดี ลูกค้ามันก็ไม่เข้าไงตอนเนี้ยเขาก็เหมือนเก็บเราแบบไว้เลี้ยงเปิดเพลงเฉยๆดีเจไม่ต้องมีก็ได้มันเปลืองงบ
จริงเหรอพี่ อย่างนี้ผมก็ตกงานดิครับ เชี่ยอะไรอีกวะเนี่ย
คือคนคือเขาชอบแกมากที่แกเป็นแกแบบนี้นี่แหละเป็นเก้งกวางบังชะนีตุ๊กแต๋วเนี่ยคนเขาเอ็นดู
ผมไม่ได้เป็นเก้งจริงๆครับพี่
โอ้ยกูรำคาญ
แค่แอบรักเธอ